อะไรตัวอะไรวะเนี่ย พี่ๆเห็นไหมนะครับผมนั่นนั่น หายแล้วนะครับ ไม่รู้อยู่ข้างบนสะพานหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปดูหน่อยนะครับ พี่ๆเห็นไหม นั่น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 ทั้งตัวเลยนะครับ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับผม นั่น น่าจะเป็นผีพายนะครับผม เฮี้ยนมากนะครับตัว สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและลุงปานาอาที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสำหรับคืนนี้เข้ามาพบกับผมน้องผกา Free Day Channel นะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปของผมมาๆก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้น้องผกาด้วยนะครับผมสำหรับคืนนี้ผมก็ได้มาแค่คนเดียวนะครับพี่บินเพื่อน อ๋อผมก็ได้เดินมา ข้างล่างสะพานแล้วนะครับผมสะพานนี้ก็ เขาสร้างไปด้วยหัวคนนะครับผม น่าจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าหัวนะครับ ผมก็ได้อยู่มาข้างล่างสะพานแล้วนะครับตอนนี้นี่นะครับผม นี่นะครับ มีรอย ก่อไฟเก่าด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมก็ จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับพี่วินเพื่อน นี่เลยนะครับผมเดี๋ยววางกล้องไว้ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ จุดเทียนก่อนนะครับ ถ้าผี มีอยู่จริงนะครับในสะพานที่นี่นะครับผม ช่วยมาออกเจอกันหน่อยนะครับผม รู้สึกเงียบมากๆเลยนะครับผม นั่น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  เสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ออกมาเจอกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไป สำรวจนะครับผม บริเวณแถวๆนี้นะครับผม ในค่ำคืนนี้ก็ผมผมจะได้เจออะไรบ้างนะครับผม โอเค พร้อมที่จะไปดูแล้วนะครับพี่วินเพื่อน ผมก็ได้จุดเทียนแล้วก็จุด ธูปไว้นะครับผม นี่เลยนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรให้กินเลยนะครับผม โอ้ นี่นะครับพี่เพื่อน ตรงนี้ก็ มันเป็นรูสะพานนะครับที่ฝนตกออกมาแล้วก็น้ำไหลตามนะครับผม โอ้พระจันทร์ไม่ขึ้นเลยนะครับผม เฮ้ย อะไรอะไรดึงโก้กล้วยวะ อะไรตัวอะไรวะเนี่ย พี่พี่เห็นไหมนะครับผมนั่นนะ หายแล้วนะครับ ไม่รู้อยู่ข้างบนสะพานหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปดูหน่อยนะครับ ตอนนี้ เริ่มตกใจแล้วนะครับตอนนี้นะผม เทียนผมล้มได้ยังไงวะเนี่ย เทียนผมล้มเลยนะครับ ธูปเนี่ย ยังอยู่เดิมนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปสำรวจดู ข้างบนสะพานเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ได้เดินมาข้างบนสะพานแล้วนะครับผม เมื่อกี้ผมเห็นแถวๆนี้นะครับผม อุ้ย เมื่อกี้ผมเห็นตรงนี้เลยนะครับ นี่นี่ เมื่อกี้ก็ผมก็อยู่ข้างล่างนู่นนะครับผม ไม่รู้ว่ามันหนีไปไหนนะ อะไรเสียงวะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมก็จะไปสำรวจดู ข้างล่างต่อนะครับข้างล่าง ก้อนนั้นก้อนอะไรก็ไม่รู้นะผม มันจะออก ดำๆแดงๆนะผม มัน สะพานนี้ก็โทนมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับพี่บินเพื่อน ผมก็ได้มา ใกล้ๆกับ น้ำห้วยแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาใกล้ๆกับน้ำห้วยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่านะ เฮ้ยพี่บินเพื่อนนั่นนั่นนั่น พี่พี่เห็นไหม นั่นนั่นนั่นลงน้ำแล้วนะครับลงน้ำแล้วนะครับผม น่าจะเป็นผีพายนะครับ นั่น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  น่าจะเป็นผีพายนะครับผม เฮี้ยนมากนะครับตัว ไปไหนครับ นั่นนั่นนั่นพี่พี่เจอไหม หายนะครับทุกคน ไม่เจอตัวแล้วนะครับ เคน่าจะขึ้นไปฝั่งนี้นะครับผม มันดูก่อนนะครับผม น้ำลึกมากนะทุกคน เปียกหมดเลยนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผม น่าจะเป็นผีพายนะครับพี่วินเพื่อน หายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ หายไปไหนวะ อู้น้ำลึกมากนะผม ไม่รู้ว่าผมจะกลับทางไหนดีนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นขึ้นมาตรงนี้นะครับพี่วินเพื่อน ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับ นี่เมื่อกี้อยู่ตรงนู้นนะครับผม ขึ้นมาขึ้นมานะครับผม เมื่อกี้ผมเจอแล้วตกใจหมดเลยนะครับผม ตรงนี้มีแต่ต้นไม้ใหญ่นะครับพี่พินเพื่อน ต้นใหญ่มาก คืนนี้เงียบสงบมากเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นรากไม้นะครับ นี่นะครับผม ถาวรเนี่ยเยอะมากนะครับ นี่นี่ อะไรตกวะพี่เพื่อน กิ่งไม้น่าจะตกนะครับ โอ้ ที่นี่ ต้นไม้ก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ต้นนี้ก็สามารถกินได้นะครับลูกอ่อนมันนะครับผม เป็นเป็นต้นมะ เป็นต้นมะเดื่อนะครับ นั่นนั่นต้นมะเดื่อนะครับ พี่เห็นไหม นั่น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 ทั้งตัวเลยนะครับ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับผม ต้นไม้ต้นนี้มีเจ้าของหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปสำรวจดูหน่อยนะครับ อุ้ยต้นใหญ่มากทุกคน เมื่อกี้ผมเจออยู่ตรงนี้นะครับพี่พินเพื่อน นั่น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  มีทอยด้วยนะครับผม เจอไหมเจอทอยไหม อะไรวิ่งวะ อะไรวิ่งแถวนี้วะเมื่อกี้นะครับผม อะไรวิ่งแถวนี้วะ น่าจะหายแล้วนะครับ หาตัวไม่เจอแล้วนะผม เมื่อกี้ก็ผมก็ยังเห็นอยู่นะครับแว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 บนะครับผม สำหรับคืนนี้ ถ้าไม่เจอแล้วก็ เดี๋ยวผมก็ จะกลับแล้วนะครับผม ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้ผมมาสำรวจอีกก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม โอเค ขอกลับก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับผม